สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ EP ที่ 9 นะคะ มีประเด็นอีกแล้วนะคะ มี FC บางท่านนะคะ ทักเข้ามาหานะคะว่า บางคนก็ว่าราคาพระเท่านั้นเท่านี้ อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คือเราชี้แจงไปตั้งแต่ EP ที่ 8 แล้วนะคะว่า ไม่รู้ราคากลางหรอก แต่ว่ารับมาเท่าไหร่ก็บวกกำไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปล่อยต่อกันได้อย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ได้กันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ค่อยปิด ถ้าไม่ชอบก็ค่อย ก็ผ่านได้นะคะ แบบไม่ได้บังคับอะค่ะ เอาตามที่ลูกค้าสะดวกสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าซื้อร้านเราจะได้ไม่ตรงปกที่ลงนะคะ ได้ตรงปกที่ลงนะคะ ได้ตรงปกที่ลงแน่นอนนะคะ และร้านเรามีปลายทางนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากองค์นี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะอันนี้เป็นด้านหน้า นี่นะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ อันนี้ข้างหลัง ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขอบล่าง พยายามแบบถ่ายให้ชัดๆให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 450 นะคะ 450 ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ขอบข้าง ขอบล่างนะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง ข้างหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะ นี่นะคะ นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 450 นะคะ 450 ต่อมานะคะ เป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อทองคำ อันนี้เป็นขอบข้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 450 ค่ะ 450 ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ เลี่ยมกันน้ำแล้ว อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ จะเอียงๆให้หน่อยนะคะ พยายามให้เห็น ข้างใน ชัดๆ อันนี้ด้านข้างนะคะ เป็นด้านข้าง อันนี้ข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง นี่นะคะ ชัดไหม องค์นี้อยู่ที่ 450 นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 450 ต่อมานะคะ ต่อมาเป็น องค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวแกะดีกว่า ไม่ค่อยชัด นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านข้างค่ะ ด้านข้าง นี้เป็นด้านหลัง นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 450 ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้า ข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อหลา ใช่ไหม หลวงพ่อหลิว <laughs> หลวงพ่อหลา หลวงพ่อหลิวนะคะ ข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อหลิว <laughs> อันนี้เป็นขอบข้างนะคะ อันนี้เป็นขอบข้าง ขอบบนนะคะ ขอบล่างนะคะ ขอบล่าง ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ข้างหลัง อันนี้เป็นด้านหลัง องค์นี้อยู่ที่ 450 นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 450 ต่อมานะคะ ต่อมา ดูองค์นี้กันดีกว่า องค์ไหนดี องค์นี้ดีกว่าเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ แสงสะท้อนนิดนึงนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นข้างหลัง นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ต่อมานะคะ เป็นองค์นี้นะคะ อันนี้ข้างหน้านะคะอันนี้เป็นข้างหน้า อันนี้เป็นข้างหน้า อันนี้ด้านข้างนะคะอันนี้เป็นด้านข้าง ข้างบนนะคะด้านบน ขอบข้าง อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ข้างหลัง ข้างหลัง ชัดไหม เนี่ยนะคะองค์นี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท ต่อมาเป็นองค์นี้ นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะอันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้ขอบข้างนะคะ อันนี้ข้างล่างนะคะ ขอบล่าง อันนี้ด้านข้างค่ะ ข้างหลังนะคะข้างหลัง ข้างหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ ข้างหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะ องค์นี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อแดงนะคะด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อแดง อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่เป็นข้างหลัง อันนี้ขอบข้างนะคะ องค์นี้อยู่ที่650นะคะ อยู่ที่650บาท ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ เป็นองค์นี้ค่ะ อันนี้เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ข้างหน้า ข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง ข้างหลัง สะท้อนแสงนิดนึงนะคะ สะท้อนแสง นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่650ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่650นะคะ อยู่ที่650บาท ต่อมานะคะ เป็นองค์นี้นะคะ อันนี้ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้650บาทนะคะ650ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่650 บาทค่ะ 650 ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง อันนี้เป็นข้างหลังค่ะ นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่650ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ เป็นอันนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ ด้านข้างเนาะ ให้ดูขอบข้าง นี่นะคะ พยายามให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมชัดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่650นะคะ ต่อมานะคะ เป็นองค์สุดท้ายนะคะ เป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ ข้างหน้าเขียนว่ารุ่นพิเศษ อันนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ขอบข้างนะคะ เป็นขอบข้าง อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง ข้างหลังนะคะ เขียนว่าพระครูสันติ นี่นะคะ เป็นข้างหลัง นี่ค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้อยู่ที่650 บาทนะคะ องค์นี้อยู่ที่650 บาท ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจองค์ไหนก็ แอดไลน์ได้นะคะ หรือว่าโทรได้เลยนะคะ ชอบก็ค่อยปิดนะคะ ตัดสินใจดีๆนะคะ ลูกค้า ชอบแล้วค่อยปิด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ EP นี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ